สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องในประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของพิธีคอนเคลฟ
อ๋อ การเลือกพระสันตะปาปาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนแบบขลังมาก พิธีเก่าแก่ แต่เชื่อป่าว่าเบื้องหลังไอ้ควันดำควันขาวที่เราเห็นกันตามข่าวเนี่ยมันมีเรื่องเยอะกว่านั้นเยอะเลยนะ ทั้งการเมืองอำนาจ ความลับ ดราม่า เพียบ
จริงค่ะ จากบันทึกเก่าๆที่เราไปค้นๆมานี้คือแบบโหมีเรื่องพลิกๆเยอะมากที่ทำให้เราต้องมองพิธีนี้ในมุมที่ต่างออกไปเลยล่ะค่ะ
งั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันว่ามีเรื่องแปลกๆ อะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มอันแรกเลย อันนี้คือสุดจริง คอนเคลฟที่นานที่สุดในประวัติศาสตร์ แบบนานจนลืมไปเลย
อ๋อ ปี 1268 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนั้นเลย หลังพระสันตะปาปาเคลเมนที่ 4 สิ้นพระชนม์ ก็มีคาร์ดินัลเกือบ20 ท่าน มาประชุมกันที่เมืองวิเตโบในอิตาลี
ค่ะ แล้วปัญหาคืออะไรคะ
ปัญหาคือเลือกไม่ได้ครับ เถียงกันไปมาแบบว่าตกลงกันไม่ได้สักทีล่อไปเกือบ 3 ปีเต็มๆอะครับ
โห3 ปี นานมาก แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ คือชาวบ้านเขาทนไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนแรกนะก็แค่แบบล็อกประตูเลย ขังพระคาร์ดินัลไว้ข้างในไม่ให้ออกไปไหน กะว่าเออ คงรีบๆเลือกกันล่ะทีนี้
แต่ก็ยังไม่เลือก
เปล่าเลยค่ะ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ ชาวเมืองแบบว่า เอาไงดีวะ เลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเลย คือปีนขึ้นไปรื้อหลังคาโบสถ์ออก
ฮะ รื้อหลังคาเลยเหรอครับ โหดไปไหม
ใช่ค่ะรื้อหลังคาให้แดดส่องให้ฝนตกใส่ไปเลย เป็นการกดดันแบบสุดๆอะค่ะ สุดท้ายคือทนสภาพไม่ไหว ก็เลยต้องรีบๆเลือกกันจนได้พระสันตะปาปาเกรโกรีที่ 10 มา
โห เจอแบบนี้เข้าไปใครจะทนไหวแล้วเนอะ
นั่นสิคะ แล้วเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะที่ทำให้เกิดคำว่า conclave ขึ้นมา มันแปลตรงตัวเลยว่า ด้วยกุญแจหรือปิดล็อก มาจากตอนที่โดนขังนี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆนะ
อ๋อ เพิ่งรู้ที่มาจริง ๆ ก็วันนี้แหละครับ สุดยอดไปเลย แสดงว่าเรื่องอำนาจ เรื่องการกดดันนี่มันมีมาแต่โบราณแล้วจริง ๆ ทีนี้ข้ามมายุคที่ใกล้เข้ามาหน่อยดีกว่า เรื่องสัญลักษณ์ที่เราคุ้นๆกัน ควันจากปล่องโบสถ์ซิสทีน
ควันดำควันขาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดำคือยังเลือกไม่ได้ ขาวคือได้โป๊ปองค์ใหม่แล้ว แต่ปี 1958 นี่สิครับ มีเรื่องปั่นป่วนเกิดขึ้น คืออยู่ๆ ก็มีควันขาวพุ่งออกมาจากปล่อง
อ้าว ก็ดีสิคะ แสดงว่าเลือกได้แล้ว
ตอนแรกคนข้างนอกก็คิดแบบนั้นแหละครับ เฮกันลั่นเลย แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เอามีประกาศออกมาบอกว่ายังเลือกไม่ได้นะจ๊ะ
เอ๊ะ ยังไงกันแน่คะเนี่ย งงเลยสิ
ใช่ค่ะ เกิดความสับสนวุ่นวายยกใหญ่เลย คนงงกันหมดว่าตกลงยังไงแน่ แล้วมันก็เลยกลายเป็นเชื้อไฟให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ นานาเลยค่ะ ว่าแบบต้องมีอะไรปิดบังอยู่แน่
มีทฤษฎีอะไรบ้างครับที่เขาพูดถึงกัน
ๆ ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่ดังหน่อยนะคะ คือเขาเชื่อกันว่าจริง ๆ แล้วอาจจะมีคนได้รับเลือกไปแล้ว คือคาร์ดินัลจูเซเป้ซีรี แต่ว่าอาจจะถูกกลุ่มอำนาจบางกลุ่ม กดดันอย่างหนักจนต้องยอมสละสิทธิ์ไป
โห มีการเมืองภายในขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อันนี้ต้องย้ำนะคะ ว่าเป็นแค่ทฤษฎี ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันชัดเจน แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นความไม่แน่นอน ความซับซ้อนที่มันเกิดขึ้นได้ แม้แต่ในพิธีการสำคัญแบบนี้ ก็น่าคิดนะครับ สัญลักษณ์ที่ดูชัดเจน พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ก็สร้างความงงได้เหมือนกัน แล้วเรื่องสุดท้ายที่จะคุยกัน อันนี้ก็ลึกลับไม่แพ้กันเลย ปี 1978
ปีนั้นเลือกตั้งได้พระสันตะปาปาจอห์นปอที่1ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านมาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่แบบว่าติดดินมากๆ แล้วก็ตั้งใจจะปฏิรูปวาติกันให้โปร่งใสขึ้น คนก็คาดหวังกันเยอะเลย
ค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นมีความหวังกันมาก แต่เรื่องที่ช็อกมากๆก็คือ ท่านอยู่ในตำแหน่งได้แค่ 33 วันเท่านั้นเองค่ะ ก็มีคนไปพบว่าท่านสิ้นพระชนม์อยู่บนเตียงนอน
หา 33 วันเองเหรอครับ เร็วมาก เกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นน่ะสิคะ ที่มันน่าสงสัยคือไม่มีการชันสูตรศพอย่างเป็นทางการ มันก็เลยเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วมันมีแนวคิดหรือทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
ก็มี2กระแสหลักๆ เลยค่ะ คือฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่าท่านสิ้นพระชนม์ตามธรรมชาติ อาจจะด้วยโรคหัวใจกำเริบกระทันหัน แต่อีกฝ่ายนี่สิคะ เชื่อไปในทางทฤษฎีสมคบคิดว่าท่านอาจจะถูกกำจัด
กำจัดเลยเหรอครับ เพราะอะไร
เพราะเชื่อกันว่าท่านอาจจะไปล่วงรู้เรื่องทุจริตครั้งใหญ่ในธนาคารวาติกันเข้า แล้วกำลังจะเตรียมเปิดโปงเรื่องนี้พอดี ก็เลยอาจจะถูกปิดปากเสียก่อน เรื่องนี้ดังมากนะคะ ถึงขั้นเป็นแรงบันดาลใจให้หนังสือ แล้วก็ถูกเอาไปใส่ในหนัง The Godfather ภาค 3 ด้วยค่ะ
โห ฟังดูแล้วนี่มัน คอนเคลฟนี่มันไม่ใช่แค่พิธีทางศาสนาเพียวๆจริง ๆ นะครับเนี่ย แต่มันเหมือนเป็นเวทีการเมืองการต่อรองอำนาจ แล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาที่ยังแบบหาคำตอบไม่ได้อยู่เลยตั้งแต่เรื่องควันป่วนๆปี 58 มาจนถึงการจากไปแบบแปลกๆของจอห์นปอลที่ 1
ถูกต้องเลยค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้มันฉายภาพให้เห็นความซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องของศรัทธา อำนาจ แล้วก็การเมือง มันอยู่คู่กันมาตลอด แม้แต่ในสถาบันที่ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก่าแก่มากๆอย่างวาติกัน
อืม จริงครับ
มันเหมือนสอนเราไกลๆว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูสวยงาม หรือพิธีกรรมที่ดูสงบเรียบร้อยเนี่ย มันอาจจะมีความขัดแย้ง มีเรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงซ่อนอยู่เสมอเลยค่ะ
นั่นสินะครับ
แล้วมันก็ทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนจนนะคะว่า แล้วมันจะยังมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังหรือความลับอะไรอีกบ้าง ที่ยังซ่อนตัวอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ขององค์กรหรือสถาบันสำคัญสำคัญทั่วโลก ที่แบบรอวันให้ใครสักคนไปขุดค้นเจอเขาสักวันหนึ่ง
น่าคิดมากเลยครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจจริง ๆ